สบายดีเนาะกับสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็บเอฟซีทุกท่าน FC, าน,น้ำเด้อเนาะตอนนี้กับมาพอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องกับสองสาวเล่าปากเส้นด้วยวาสาวกลุ่มปากเส้นเองเนาะพี่น้องวันนี้เนาะกลุ่มก็จะมาบอกเรื่องเชื่อว่าเป็นยังสา,าวลาจึงเหตุยูทูบด้วยวเป็นยังกลุ่มจึงเหตุวยวูทูบเนาะแต่กลุ่มซึ่งจังไรหลังจากที่ว่าเข้าไหลมาหูจ้าคิวทูบแล้วก็ได้เฮ็นยังแน่ด้วยว่า มีความหูซึ้งจังไรน,นั่นเองเนาะก็คือขอที่หนึ่งเนาะหูจกักยูทูปเป็นจังไรเดี๋ยวเป็นยังจึงมาเหตุยูทูปนั่นเองเนาะพี่น้องหนึ่งกับขอที่หนึ่งเนาะซึ่งกลุ่มกับโบหูจกนะักเน้องหูจกักยูทูปโบหจักยูทูปในที่นี้ก็คืออ่าบหูจักว่าการเด่นยูทูปมันจะคือกับอ่าการที่ว่าเข้าเด่นเฟซบุ๊กเนาะแล้วก็สามารถโพสต์สามารถคอมเมนต์สามารถเขียน สามารถอไหล่ซดเอียงต่างๆใดนอซึ่งกลุ่มกะกูจักแค่ว่าเข้าเขาไปเบิ้งคาวเบิ้งนครเบิงนันงเบิงซีรีเกาหลีบริว่าเบิงอีงต่างๆเรากลุ่มกะโบหูโบผู้จักนาะคเาว่า youtube มันสามารถให้เข้ามาเหตุเป็นสองหรือว่าสามารถอ่าสามารถว่ามันสามารถมาสร้างได้ให้เข้าใดนันเองเนาะพี่น้องเนาะดังจากที่ว่า กลุ่มเนาะในไปหาน้องก็คือน้องสาวก็เป็นดุกีดุนกน้องกันก็คือส่องสาวเล่าปากเซนูเด็กนัน่นเองเนาะพี่น้นอง้อาผู้ใดที่เป็นเอฟซีกลุ่มเนาะจะโบย่ว่าท่านหู้จักนาองสองนี่ก็คือเป็นส่องของสาวเล่าปากเซนูเด็กก็ซึ่งเป็นสองน้องเนาะที่ว่าเป็นเห็ดมาก,ก่อนกลุ่มเนาะอาการห้คําในาน้ำกลุ่มในการเห็ดคลิปด้วยว่าอยากให้กลุ่มใน อะไเบิ้งหรือว,ว่าโอ้ยอยังไ้กุ้งนั้นอ่าลองมาเด่นเบิ้งแต่ก็มาอาชีพด้วยวามาด้งเนาะเพราะว่าอ่ามันยูทูบนี่มันสามารถสร้างได้ไรเนาะแต่เกิดว่าเฮ้าอ่าเฮ็ดคลิปลงไปต่อเนืองแต่ก็มีคนติดตามมีคนเบิ้งเข้าเนาะมันก็จะมีขอกำนดของยูทูบเนาะเพื่อจะ,อะได้เงินด้วยวเพื่อจะผ่านกดเขาอีสังประมาณนี้เนาะพี่นอกแต่ก็ข้อที่สองนั้นก็คือสองของ อ่าเชาเล้าปากเส้นเองเนาะซึ่งกัะซองเดิมคนกะเป็นอ่าซองของรัดเช้าเล้าปากเส้นเองเนาะแล้วก็เป็นเป็นมูของกลุ่มที่เฮาเฮียนมานํากันเนาะแล้วก็กะแนน้ำให้กลุ่มอ่าในเฮ็ดด้วยกันเนาะเพราะว่ามูกลุ่มกะอ่าข้อนี้เนาะคนกะในเฮ็ดก่อนเนาะเพราะว่ากันเนน้ำว่าอื้อลองเรียนเบึ้งแบบอีมันสามารถซังได้ใดใดให้เฮาได้แบบว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะกลุ่มกะว่ามันจีมีคนเบึ้งเฮ้าดีเฮาแบบเฮากับ บอบอเคยบอก้วบอเคยอัดคลิปตัวเองนะเคยตะลงหู่นิ่งใน Facebook ในอีนสังต่างๆเนาะกลุ่มกับโบผู้จักคือกันน้อพี่น้องหลังจากนั้นน้องกะกลุ่มก็ได้แบบเออลองเฮ็ดเบิรงเนาะแบบเฮ็ดมูเฮ็ดแบบเออลองลงไปแบบคือสิคิดว่าคือสิโบมีคนไรมาเบิรงเฮาหรอกแบบมันจะมีคนติดตามเฮาบอกแบบเฮากับบอกโบเก่งนะจริงใหม่ๆน้องแบบเฮาบอกกะอ่าแสดงออกรว่าโบกะเบาหนึ่งเองเนาะพี่น้องหลังจากนั้นน้องก็กะ นอ้นองนาะกะไดสมัครอ่ายูทูบน้องอะกะมาให้กลุ่มแบบว่าน้องก,ก็ว่าอ่าอัดคลิปแล้วก็ล่องลง่องล่องแล้วก็สิมีคนติดตามเองเขาไปคอมเมนต์เขาว่าเขาไปเบิ่งไรสุดเขาเลยก็สิมีคนมาติดตามเราเองเดี๋ยวเรากลับไปติดตามเขาอีสั่งจักสีเนาะอีสังจากนั่นกะกลุ่มก็เฮ็ดมาเรื่อยเฮ็ดมาเรื่อยจนแบบว่า เอ้ยแบบคลิปแรกเนาะที่ว hey, ่าปลลงตอนนั้นกูกับไปหาโม่เนาะกับเื่อนสาวรันเนาะการลงกับมันก็มีคนเบิ่งเนาะแบบรู้สึกแบบเอ้ยมเห็นยังมีคนเบิ่งเข้าได้เนาะแบบเอ้ยก็ได้แบบเอ้ยลองเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆหลังจากนั้นมันกับมีคลิปที่เข้าแบบเอ้ยเป็นคาว่าคอมเมนต์เฮาอะไรกันแต่มาทักทายสวัสดีสังต่างๆเนาะกูรู้สึกว่าเอ้ยมันกับมันกับมัวดีเนาะมันกับใครใครกับเฟซบุ๊กเข้าอะไรเนาะพี่น้องแต่ว่ามันกับสีต่างที่ว่า เฟซบุ๊กเขาแบบเขาก,กับบริษเด่นแบบกระรอส์เนาะเพราะว่าคุณก็จะต้องอามึงอ่าเพราะว่าคุณกับพวค่อยเดแบบลงอีสังบอยขนาดนั้นเนาะเพราะาคุณจะเอาไว้คุยกับญาติว่าไ,ไว้คุยกับมูอีสังประมาณนี้เนะาะพี่น้องคุณกับพวค่อยเดติดโซเชียลหรือว่าติดอีสังประมาณนี้เนอนเองเนะาะพี่น้องเนาะแต่การนั่งจังนั้นว่าคุ้มซื้อจังไรแบบกับการเดินยูทูบเนาะคุณจะว่าคุ้มซื้อนีเนาะเพราะว่า มันกาเห็ดให้เฮาบ่มุกมุนเนาะหรือว่าหมุกมุนเนาะเกี่ยวกับความหม้สซึกหรือว,ว่าการใส่ชีวิตประจำวันเฮางเพราะว่าเพราะว่าตัวกุงเองเนาะกะอยู่คนเดียวเนาะและ้วกะเห็นงานคนเดียวบางทีกะมูกองกะโพดได้ด้าเนาะพี่น้องพี่น้องกะเป็นพี่น้องแบบห่างหางกันเข้ากับนนดบด้ขารณมาสนิทกันสามาดเบานํำกันได้ตลอดเวลาระวางมีคนเบาน้ำบ่อยๆเนาะเพราะว่ากุงกะ ใส่ชีวิตอยู่เมื่อไห้กะใส่อยู่คนเดียวเนาะคนเดียวที่นี่ก็คือแบบบ่มีคนเดาน้ำกันเนาะกะับอ่าก็คือทำงานอยู่กับคนให้ัเอ็นพี่น้องกุ่มก็คือรึกว่าหลางังจากที่ว่ามาเห็ุยูทูบเดี๋ยวเนาะกุ่มก็คือรึกว่าวมันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือเฮาแบบบ,บ่มุกมุนบ่มุกมุเนเนาะเกี่ยวกับอารมณ์เฮาบางทีแบบเฮาทำงานมาไม่เมือ่อยช้งวันใหม่เนบบบาะแบบว่าเอ้ยแบบ มันกะมันกะบ่มีบมังเทื่อกะมันกะสิมีปัญหาแน่เฮากะบ่สามารถที่วา่าจะไปะอะไวยกบผู้ใดได้แล้วเฮากะเอะะนนะะเอเขามาเด่นยูทูบบุ๊กกะยังหน่อยเดินงานมากแต่สีนอ้องกะได้มาเห็นคอมเมนต์มาเห็นแบบเขาจะทักท่ายเนาะสบายดีได้ว,ว่าให้กำลังใจเดอ้อสู้ๆจีนส,ยสียังแบบอาจจะได้คอยเฮ็ดไปเดอ้ออีช่างประมาณนะซึ่งกะมันกะบู้กซึ่กดีนกกเนาะแล้วกะเฮ็ดในห้านั่น การแสดงออกนอในคเว,ว้าว่าถ่ายคลิปด้วยวาการแสดงออกในในหลายสิ่งนะอย่างที่พี่น้องได้เห็นน้ากันหนึนง่งเนาะพี่น้องกลุ่มกลุ่มซึ่งว่าเฮ้ยเห็นยูทูบมันก็นดีเนาะหนึ่งก็คือมองไอ้เห่าแบบมุกมุนเกี่ยวกับความคิดแบบแบบพี่แจางก็แไม้ว่ามันกระบอแบบทึ่งเหาสีบอได้คุยกับคนอื่นหรือว่าอาจจะบอไม้มีมูโกงจี่วเฮาจะคุยกันในมือเนาะอย่างน่อยเหากะดึกงานมากกะ เอ้ยได้มาอ่านคอมเมนต์เนาะได้มาตอบแล้วเลยมาตอบคําถามด้วยว่ามาอัดคลิปเล่าถึงประสบการณ์ด้วยว่าการใช้ชีวิตอยู่ไทยด้วยว่าเงินที่ได้จากการทําทงานที่ประเทศไทยเอาไปเข็ยนซั่งเน่ซั่งต่างๆเนาะกว่าโฮซึกดีใจเนาะที่ได้หูงจั๊กยูทูปในนาทีนี้นั่นเนองเนาะพี่น้องแต่ก็ขอสุดท้ายเนาะขอขอที่สามว่าเมาเดย์ยูทูปนี่ติดผู้ใดบ่หรือว่า มีความสนใจผู้ใดในยูทูบบอต่ัวก็ได้ว่านะกลุ่มกับบได้ติตผู้ใดดอกพน่น้องกลุ้งกับเหตุไปคิดว่าทุกคนถูกเอฟซีเนาะเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเข้าด้วยว่าเป็นญาติี้พี่น้องเข้าเนาะที่ว่าเป็นกมามาห้หับส้มมาหับส้มคลิปของเข้าเลไรกัมาหา,หก,หากำลังใจเข้าบางคนอาจจะหยอกอาจจะแซวไปเนาะแต่ว่ากะบบอด้ติตผู้ใดในยูทูบอาที่กลุ้งเหตุคลิปเนาะก,ก็เพราะว่า อ่า YouTube เนาะสามารถสร้างได้กับเขาเออ้าได้เนาะอานาคตข้างหน้าเพื่อว่าเข้าอ่าบัวใดเฮ็ดงานยูทยไทยหรือว่ายูทีนี่เนาะเขาก็สามารถที่ว่าอาสามารถสร้างได้ๆจากคลิปที่ว่าจาก,จากคลิปจากโฆษณาทีเข้าเมื่อเข้า่านกด YouTube นั่นเองเนาะพี่น้องตอนนี้กะก,กูก็่านกเดเรียบร้อยเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เงินเด้อพี่น้องก็ยังอยู่ในส่วน สะสมเก็บเหรียญนั่นเองเนาะพี่น้องกุญก้าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกุญก้าซีมานี่แหละมาบอกเราซึ่งก้าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกุญก้าแย่กุญก้าซีมาเราให้พี่น้องได้ฟังนํากันเนาะว่าเป็นยังกุญแจมี YouTube แต่กู้ซึ่งจังไหนกับการเด่น YouTube เนาะแต่กัให้ความฮูเฮายังแน่นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคลิปนี้นะ้องคุงก็บพขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องตอนนี้คุงก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ้าผด้วยเข้เมบิงจนจบนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ว่ากดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวล่าปักเจ้าวสาวกลุ่มปากเส้นเนด้อพี่น้องตอนนี้คุงก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบายสบ,บายดี